สวัสดีค่ะ เด็กๆลองมาฝึกสะกดอ่านสระอิพร้อมๆกับคุณครูขวัญอีกครั้งนะคะ พยัญชนะนอหนู สระอิ สะกดตามคุณครูนะคะ นออินิ นออินิ นอหนู กับสระอิ นออินิ นออินิ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ อีกคำค่ะ ปอปา กับสระอิ ปอปา กับสระอิ ลองมาฝึกสะกดตามคุณครูนะคะ ปออิปิ ปออิ ปิ ปออิ ปิ ปอปากับสระอิ ปออิปิ ปออิ ปิ เด็กๆลองฝึกสะกดดูนะคะ เรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ วอแหวน กับสระอิ ทอทง กับสระ ไม่ใช่สระอินะคะ มีขีดตรงนี้เรียกว่าสระอีค่ะ วอแหวนกับสระอิ ทอทงกับสระอี สะกดตามคุณครูนะคะ วออิวิ ทออีที อ่านว่าวิธี สะกดอีกครั้งนะคะ วออิวิ ทออีที อ่านว่าวิธี เด็กๆลองฝึกดูนะคะ วออิวิ ทออีที อ่านว่าวิธี อ่ะเด็กๆมาดูคำต่อไปนะคะ วอแหวน สระอิ ชอช้างกับสระอะไรคะ สระอา วอแหวนกับสระอิ ชอช้างกับสระอา สะกดตามคุณครูนะคะ วออิวิ วออิวิ ชออาชา ชออาชา อ่านว่าวิชา วอ อิ วิ ชอ อา ชา อ่านว่า วิชา เด็กๆลองไปฝึกสะกดดูนะคะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไปค่ะ พอพานกับสระอิ ทอทงกับสระอี สะกดตามคุณครูนะคะ พอ อิ พิ ทอ อี ที อ่านว่า พิธี สะกดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ พอ อิ พิ ทอ อี ที อ่านว่า พิธี เด็กๆลองไปฝึกสะกดดูนะคะคำนี้ และเรามาดู คำสุดท้ายของวันนี้กันเถอะค่ะ สอศาลา สระอิ ลอลิง กับสระอา มาสะกดพร้อมๆกันนะคะ สอ อิ สิ ลอ อา ลา สอ อิ สิ ลอ อา ลา อ่านว่า สิลา สะกดตามอีกครั้งนะคะ สอ อิ สิ ลอ อา ลา อ่านว่า สิลา สิลา เด็กๆลองฝึกสะกดอ่านคำสระอิที่คุณครูขวัญสอนไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านฝึกสะกดท่องคำสระอิเหล่านี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูป ที่เขียนนะคะแล้วก็ถ่ายวิดีโอที่เด็กๆสะกดอ่านสระอิเหล่านี้มาให้คุณครูขวัญดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขวัญขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย